หัวใจ ฉันจะไม่ฝืนใจ เพราะยังไงแล้วเธอก็คง จะมีเขา ยอมรับความพ่ายแพ้ แต่เจ็บขนาดนี้ ถึงเวลาที่เธอจะทิ้งกันใช่ไหม วาระสุดท้ายฉันกลายเป็นแค่คนอื่นก็รู้แล้วว่าฝืนยื้อเธอต่อไปไม่ได้ วาระสุดท้ายรักเธอเท่าไรไม่มีความหมายแต่ก่อนจะเหลือแค่ความเดียวดาย สุดท้ายฉันมีแค่เจ็บสถานเดียว ควรจะทำเช่นไร กับชีวิตที่ ไม่มี เธออยู่ ไม่รู้วิธีหายใจ ในเมื่อคืนที่มันไม่มีเราอีกแล้ว ยอมรับความพ่ายแพ้ แต่เจ็บขนาดนี้ ถึงเวลาที่เธอจะทิ้งกันใช่ไหม วาระสุดท้ายฉันกลายเป็นแค่คนอื่นก็รู้แล้วว่าฝืนยื้อเธอต่อไปไม่ได้ วาระสุดท้ายรักเธอเท่าไรไม่มีความหมายแต่ก่อนจะเหลือแค่ความเดียวดายสุดท้ายฉันมีแค่เจ็บสถานเดียว ขอเสียงดังๆหน่อยได้ไหมครับผม ขอบคุณครับ วาระสุดท้ายฉันกลายเป็นแค่คนอื่นก็รู้แล้วว่าฝืนยื้อเธอต่อไปไม่ได้ วาระสุดท้ายรักเธอเท่าไร ไม่มีความหมายก่อนจะเหลือแค่ความเดียวดายสุดท้ายฉันมีแค่เจ็บสถานเดียว เมื่อรักกำลังจะตายสุดท้ายฉันคงต้องเจ็บ และหายไป
สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับผมขอบคุณทุกคนมากนะครับ ก็ เพลงเมื่อกี้นะครับผมเป็นซิงเกิลล่าสุดของไบร์ทเองนะครับผมชื่อเพลงว่าวาระสุดท้ายนะฮะ ก็วันนี้นะครับผมฝากพี่ๆทุกท่านเลยนะครับผมดูภาพยนตร์ของพวกเราด้วยนะครับก็ ถ้าชอบถ้าอะไรก็ต่อกันนะครับผมก็เอาเป็นว่าวันนี้นะฮะยังมีอีกหนึ่งศิลปินนะครับผมที่จะมา มอบความสนุกสนานท่านในวันนี้นะครับผม คนนี้ฮะ สวย แต่ไม่มีตังค์นะครับผม วันนี้เสื้อผ้าเขาจะขาดขาดหน่อยนะฮะดูเหมือนคนไม่มีตังค์เท่าไหร่อาจจะเป็นสไตล์ของเขาก็ได้ลองตัดสินดูนะครับผม <laughs> เพื่อนของผมเองนะครับผมขอเสียงให้เนสดังๆหน่อยได้ไหมครับ โอเคขอบคุณมากครับผม
ให้เธอไป ไม่อยากรักก็เจ็บไม่อยากเก็บเธอเอาไว้ หากรักแล้วต้องทนฝืนใจจบลงแค่ตรงนี้ดีกว่า สวัสดีค่ะทุกคน อยู่ก็เหงา อยู่ก็เศร้า ทั้งที่เราเจอกันทุกวัน ยิ่งพบยิ่งห่างยิ่งนานยิ่งฝืนเหมือนเป็นคนอื่นทั้งที่ยังมีเขากันถ้าเธอแค่ ขอให้เปลี่ยน ใจฉันไม่มีอะไรจะเสียไปกว่านี้ ไม่อยากรักก็จบไม่อยากคบก็แค่จากหากคบแล้วลำบากฉันก็อยากให้เธอไป ไม่อยากรักก็เจ็บไม่อยากเก็บเธอเอาไว้ หากรักแล้วต้องทนฝืนใจจบลงแค่ตรงนี้ ดีกว่า เสียง ต่อค่ะเสียงอย่าเพิ่งตอบ จากกันวันนี้ คงมีน้ำตา ทนเสียเวลาให้เหนื่อยหัวใจ ยิ่งรักยิ่งห่างยิ่งทนไม่ไหวปล่อยฉันไปก็ได้ อย่าฝืนยังไงถ้าเธอยังแค่ ขอให้เปลี่ยน ใจฉันไม่มีอะไรจะเสียไปกว่านี้ ไม่อยากรักก็จบไม่อยากคบก็แค่จาก หากคบแล้วลำบากฉันก็ยอมให้เธอไป ไม่อยากรักเพราะเจ็บไม่อยากเก็บเธอเอาไว้ หากรักแล้วต้องทนฝืนใจจบลงกันตรงนี้ ดีกว่า รักก็จบ ไม่อยากคบก็แค่จาก เธอทำได้ไหม Yeah สุดท้ายร้องช่วยกันดังๆได้ไหมคะ One two ไม่อยากรักก็จบไม่อยากคบก็แค่จากหากคบแล้วลำบากฉันก็ยอมให้เธอไป ไม่อยากรักเพราะเจ็บก็อยากเก็บเธอเอาไว้ ใจ จบลงกันตรงนี้ ดีกว่า ขอบคุณนะคะ โอ้โห ต่อเลยใช่ไหมคะ อ๋อ ยัง เดี๋ยวให้สวัสดีก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านรวมถึงพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนด้วยนะคะ ขอเสียงอีกครั้งหนึ่งได้ไหมคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณแฟนคลับของทุกๆบ้านเลยนะคะ อลังการงานสร้างมากป้ายไฟนะคะ เดี๋ยวขอแนะนำตัวก่อนเลยกันค่ะ เผื่อใครยังไม่รู้จักนะคะ Nest AF9 นะคะ ก็วันนี้ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆค่ะที่ได้ มาร่วมงานในวันนี้นะคะ นี่ ไม่ได้เล่นเรื่องนี้นะคะ แต่ว่ามาร้องเพลงให้เพื่อนนะคะ มาให้กำลังใจเพื่อนในวันนี้นะคะ ก็เป็นหนังเรื่องแรกของไบรท์นะคะ เราจะมาดูว่าไบรท์มีการพัฒนาในการแสดงยังไงบ้างนะคะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะ ไม่ใช่งานตัวเองแต่ร้องเพลงเยอะเชียว มีอีก2เพลงนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อหน้ากันนะคะ เพลงต่อไปค่ะ เป็นเพลงที่เนสชื่นชอบมาก เป็นเพลงของรุ่นพี่ของเนสเองนะคะ เพลงรู้ยังของพี่ต้น AF8 ค่ะ ใครร้องได้ช่วยกันร้องด้วยนะคะ ที่เขาเฝ้ามองแต่เธอตรงนี้รู้ยังไม่ใช่ความบังเอิญก็ตั้งใจเดินมาให้เจอ Yeah มีใครที่เขาเฝ้ามองแต่เธอตรงนี้รู้ยังก็จะคอยคิดถึงและห่วงใยเธอเสมอ มืออย่าตกมืออย่าตกเฮ้ บอกว่ารักเบาๆในใจเท่านั้น คืออยากให้เธอเข้าใจสักครั้งเธอคงยังไม่รู้ ว่ามีหนึ่งคนแอบรักเธอแอบดูแลแต่เธอทำอะไรก็เธอเหมือนไม่ตั้งใจถ้าเธอได้ฟังเพลงนี้ ก็อาจจะพอได้รู้ใจกับความจริงข้างในที่มันทำยังไงก็ไม่กล้าจะบอกไป สักที ว่าใครที่อยู่ตรงนี้รู้ยัง I just wanna know I just wanna know I just wanna know. อันนี้ขอดูมือได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะ น่ารักมากเลย Hey Hey yeah พยายามเฝ้าดูเพื่อจะได้รู้เธอชอบอะไรพยายามเข้าใจจะได้มีเรื่องคุยกับเธอ Yeah ที่เขานั้นคอยเฝ้ามองแต่เธอตรงนี้รู้ยังแค่ต้องการดูแลและอยู่ข้างเธอเสมอ ขอดูมือสูงๆอีกครั้งหนึ่ง Hey มา มา บอกว่ารักเบาๆในใจเท่านั้น อยากให้เธอเข้าใจสักครั้งเธอคงยังไม่รู้ ว่ามีหนึ่งคนแอบรักเธอแอบดูแลแต่เธอทำอะไรก็เธอเหมือนไม่ตั้งใจถ้าเธอได้ฟังเพลงนี้ ก็อาจจะพอได้รู้ใจกับความจริงข้างในที่มันทำยังไงก็ไม่กล้าจะบอกไป สักที ว่าใครที่อยู่ตรงนี้ รู้ยัง ใครร้องตามไม่ได้โบกมือตามกันก็ได้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะท่อนสุดท้ายแล้ว ช่วยกันดังๆมา เธอคงยังไม่รู้ ว่ามีหนึ่งคนแอบรักเธอแอบดูแลแต่เธอทำอะไรก็เธอเหมื ตั้งใจถ้าเธอได้ฟังเพลงนี้ ก็อาจจะพอได้รู้ใจกับความจริงข้างในที่มันทำยังไงก็ไม่กล้าจะบอกไป สักที ว่าใครที่อยู่ตรงนี้รู้ยัง I just wanna know, I just wanna know, I just wanna know. Oh, yeah. ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ รู้หรือยังคะ รู้ยังคะ รู้อะไร <laughs> ก็ถามว่ารู้อะไร รู้หรือยังว่าหนังเรื่องนี้เข้าวันที่เท่าไหร่ พรุ่งนี้ใช่ไหมคะ ไปดูไหมคะ น่ารักมาก เขามีให้ดูกับ นักแสดงด้วยใช่ไหมคะ ดีมากๆค่ะ เขาจะซุ่มอยู่ตามเบาะหลังนะคะ คุณต้องเตรียมดูดีๆนะคะ โอเคค่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเพราะว่ามีนักร้องอีกหลายคนรออยู่นะคะ เพลงสุดท้ายแล้วค่ะ เป็นเพลงของน้องนนท์จากค่าย I Am นะคะ เพลงนี้ทุกคนก็คุ้นเคยกัน เพราะว่าเป็นเพลงประกอบละครนะคะ เป็นเพลงที่เพราะมากเพลงหนึ่งค่ะ กับเพลงเปลี่ยนเป็นรักค่ะ ขอดูมืออีกครั้งหนึ่งส่งท้าย เฮ้ น่ารักมากค่ะ โหบ้านขยับเขยื้อนน่ารักมากเลยอ่ะ เลิกดีกว่าไปเลิกเสียดีกว่าที่ได้คบกันมาเป็นเพื่อนก็น่าจะพอเห็นกันอยู่รู้ว่าเธอเองก็รอ ใช่หรือเปล่า พอจะมีหน้าทางเหมือนกันไหมใจของฉันและเธอตรงกันไหม เปลี่ยนเป็นรักกันได้ไหมเธอ เปลี่ยนให้ฉันเป็นแฟนเธอได้หรือเปล่าไม่อยากเดินเหงาๆมีเธอแล้วมันอุ่นหัวใจ เปลี่ยนเป็นคู่ใจกันดีกว่า อยากเป็นมากกว่าเพื่อนโอเคไหม เธอยินดีเมื่อไหร แค่ส่งสัญญาณมาก็พอ คิดดูก่อนคิดให้ดีก่อนเธอยังไม่ชัวร์ตอนนี้มันจงไปก่อนไม่ ต้องรีบบอกฉันนั้นยินดีจะรอ ขอให้บอก พอจะมีแนวทางเหมือนกันไหม ใจของฉันและเธอตรงกันไหม เปลี่ยนเป็นรักกันได้ไหมเธอ เปลี่ยนให้ฉันเป็นแฟนจะได้หรือเปล่าไม่อยากเดินเงา มีเธอแล้วมันอุ่นหัวใจ เปลี่ยนเป็นคู่ใจกันดีกว่า อยากเป็นมากกว่าเพื่อนโอเคไหม เธอยินดีเมื่อไหร แค่ส่งสัญญาณมาก็พอ ทางนั้นกรี๊ดอะไรกันเหรอคะ ก็แค่อยากเป็นมากกว่าเพื่อนเองอะใช่ไหม เออแค่นั้นเอง ไหนขอเสียงคนน่ารักอีกทีนึงได้ไหมคะ ดีมาก พอจะมีแนวทางเหมือนกันไหม ใจของฉันและเธอตรงกันไหม เปลี่ยนเป็นรักกันดีไหมเธอ เปลี่ยนให้ฉันเป็นแฟนจะได้หรือเปล่าไม่อยากเดินเหงา มีเธอแล้วมันอุ่นหัวใจ เปลี่ยนเป็นคู่ใจกันดีกว่า อยากเป็นมากกว่าเพื่อนโอเคไหม เธอยินดีเมื่อไหร่แค่ส่งสัญญาณมาก็พอ เธอโอเคเมื่อไหร่ บอกรักนิดนึง แล้วก็บอกรักเลยก็ดี ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ เป็นไงคะ สนุกสนานกันเนาะ ทั้งเพลงของไบรท์แล้วก็เพลงของเนสนะคะ ยังมีศิลปินอีก2คนค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการร้องเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องนี้เลยนะคะ ขอเสียงให้กับน้องการ KPN ค่ะ
แหมตรงนี้เรียกเสียง